สามีหลอกไหมคะพี่เซนดูหนะาเขาดูดูหน้าพี่สามีน้องเบียร์เอยดีคนนี้ดีคนนี้ดีใช่ไหมหนูก็ว่าดีเนาะเดี๋ยวว่าดีพี่ก็ว่าดีจ้ะกูว่าทำตัวไม่ถูกอ่อดีเออไม่ใครทำตัวถูกเลยโบตาครับเออเด็กเฉยเฮ้ยพูดยังไงสินะเรียกอยู่มันเป็นภาพที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอ่ะ เนาะจริงๆเป็นวันที่ตื่นเต้นมากคุณยีดอยู่ไหนครับเดี๋ยวเรียกให้นะคะสร่ะเดี๋ยวจะได้เห็นความหล่อของสามีพี่อาเคขอดูหน่อยค่ะได้ถ้าภาพนี้นั่งกันอยู่ในเฟรมสี่คนแล้วก็กูไม่อยากจะคิดนะดีนะค่ะพี่เจนหนูก็ว่าอย่างนั้นขยับมานั่งใกล้ๆสิอ่ะหนูนั่งหน้ากันแล้วกันโอเคหนุนั่งใกล้ๆสิจ้ะน้องน้องน้องี่ชมตลอดเลยนะเดีอีกทีสิ ที่มีหนูโตหรือเปล่าที่มีหนูโตะี่มีหนูโตหรือเปล่าอย่าปลาอย่าปลาปอไอซี่อ่ะช่วยกันทำอาหารกินค่ะอ่ะช่วยกันทำอาหารกินเอ้าขายให้กันค่ะขายค่ะอันเร็วขายกันค่ะขายกันค่ะเออชื่อกคยช็อตพอเข้ามาปุ๊บก็ขายกันค่ะขายกันค่ะเอาก่อนกันให้ดูอย่างงี้ดีนึงเลยนั่นแหละตื่นเต้วันจันทร์อ่ะคนดูจะสามแสนแล้วค่ะ ปกติเท่าไหร่จ้ะปกติเบียขายคุูชัตนอย่างเดียวนี่คือสามร้อยเก้าสิบสามร้อยาสแล้วก็กันแดดหนึ่งหลอดเนี่ยเบียขายอยู่ที่290ราสวม2อย่างนี้นะเบียจะบอกทุกคนว่าหกร้อยแปดสบาทอุ้ยตื่นเต้นแต่สําหรับวันนี้เบียให้ราคาพิเศษในไลฟ์พี่เจนเลยนะเอาไป299บาทโยุดซื้อหนึแถมหนึ่งก็จะต่อตอไม่เคยให้ถูกกนนี้เลย สอรอยเท่าไหร่นะ299บาท1แถม1 1แถม1ได้ไป2อย่างขอ269เอาละเอาละมวยถูกคู่ว้ยโอมป้าหนูบอกเลยว่าให้ตั้งราคาเต็มมาใช่ไหมคะหนูบอกใช่ตอนนี้คนได้ต่ำกว่า269พี่เจนความีคู่บองไม่ต้องลดแล้จบค่ะโอเคค่ะตอนแรกกี่ราคา690บาทครับแล้วผมมาให้น้องตั้งมาเพราะเตรียมพร้อม กลัวแบบขายไม่ทันบอกเลยว่าให้มารดในไลฟ์สดเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วจริงๆเบียรแต่งหน้ารอคือตั้งแต่ที่รวงจับเวลา10นาทีเพราะว่ามีมีคลิปอะไรมาด้วยตั้งแต่ที่เบียร์รู้ว่าเบียร์จะได้มาคือเบียร์พอมาวันที่13บุ๊บเบียร์ตื่นมาแต่งหน้าแต่ตีห้าเบียร์ตื่นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากแล้วตื่นเต้นมากเนาะว้ายรักเขารักเอ้ยเตยหอ ละมูต์ตมีอุ้ยช็อตนี้น่าจะแบบโว้คุมมหวานช่ำเฮ้ยจริงจริงตั้งใจว่ามาถึงวันนี้อยากจะเอาหน้าจุ่มน้ำที่บ่อน้ำแต่ว่าเกรงใจสาะน้ำที่เชนไลก็เลยเออไม่จุ่มดีกว่าก็ยังมีความเกรงใจอยู่ค่ะทุกคนก็เลยก็เอาแค่นี้ก็พอแต่ลงแต่ตีห้าหนูไม่ค่อยตื่นเต้นกดไม่ต้องเยอะนะคะคือแล้ววันนี้เขาทำของมาทั้งวันเลยนะทำอะไรเขาทำเขาทำเป็เตียงมาซื้อมาแต่ว่าทำมา2ี่อันแล้วสุดท้ายพอมาเห็นใช่ไหม คือคนเป็นร้อยเลยก็เลยไม่กล้าเข้าไปแต่ว่าต้องขอบคุณพี่ต้านะเพราะว่าติดตามเบียร์แบบชีวิตเบียร์ดีขึ้นมากๆเลยไ,ไม่ละเขาอะละเขาผมจะบอกอะไรอันนี้จะเล่าให้ฟังจา้าเลยอันนี้นะคือเขา,าชมอันนี้ตลอดแล้วว่าอันนี้เก่งมากดยอดเลยเก่งมากคนตะกร้าด้วยนะคะที่รู้ไยังว่าทำไมวันนี้กูแต่งหน้าน่ะไม่หลอกจริงๆก็สวยอยู่แล้วไม่ต้องแต่ง พี่รู้หรือยังว่าทำไมหนูแต่งหน้าวันนี้ฮะลองคิดสภาพกูใส่ชุดนอนหน้าสดตอนนี้สิเอออาขายของคุูชั่นไปเอาทุกคนค่ะคุูชั่นเดี๋ยวขออนุญาตของเดียมีแบบเอาจริงเดียวตั้งใจนะว่าอยากจะให้หมดจริงๆภายในวันนี้ทุกคนใครอยากได้โปรคูชั่นแถมกันแดดวันนี้จาก299อากจากสาม้ยใช่ไหมคะวันนี้ซื้อครูชั่นแถมกันแดดทุกคนดูราคาให้เบียหน่อยว่าได้เท่าไหร่บ้างดูราคาให้เบียหน่อยว่าได้เท่าไหร่บ้างทุกคนดูราคาให้เบียหน่อยว่าได้เท่าไหร่า ถูกเท่านี้มาก่อนครับลูกค้าน้องเบียร์จะรู้ว่าจากราคาปกตินะห9 0้าบบาทวันนี้คือไม่เคยถูกกว่าน,นี้จริงๆ299ก็ไม่เคยเห็นน้องเบียร์กดไม่เคยเลยแม่ครับทุกคนอตอนนี้ทุกคนกดได้ราคาต่ำกว่า29 9ทุกคนให้ทุกคนกดไปเลยนะคะนนให้ทุกคนกดไปเลยคือราคาวิเศษมากๆคุณแม่นะจากหนึ่งตลับเนี่ยคือ359บาทแต่วันนี้ซื้อนหนึ่งแถมกันแดดหนึ่งก็คือ299บบาทเท่านั้น 299บาทเท่านั้นใครยังไม่ยืนยันออเดอร์รีบยืนยันได้เลยค่ะทุกคนแล,แล้วใช้2อย่างนี้คู่กันคือดีมากลยครับใช้คีมแดดก,ก่อนแล้วจากนั้นก็ปอกด้วยบูชชันคือหน้าจะเนียนมากใช่คือเบียร์แต่งหน้าตั้งแต่เช้าจริงๆนะเพราะวันนี้คือแบบพุดงตรงว่าตื่นเต้นจริงๆแล้ววันนี้แต่งหน้าไปคือแบบมือสั่นไปเพราะทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็แต่งหน้ากับกันแดดก,ก,กับบูชชันนี่แหละแต่งหน้าสามชั่วโมงวันนี้ใช่โห oh, <laughs> ทธแต่งหน้าน,งงานะทำไมเพราะหนูก <laughs> ็ตื่นเต้นไงพี่เต้นเพราะว่ามือหนูสั่นหููยถกเล จริงคืาแบบตื่นเต้นมากอย่างปกติเหมือนเดิมเลยพี่กี่โมงที่ช่วโมงสามเท่ากันเรามันก็ควรจะมีคนนึงที่ไม่ต้องแต่งไงว่าแล้ววันนี้โชคดีนะที่ตื่นแต่งแต่ตีห้าอ้าลูกแต่งแต่ตีห้าเลยหรอหนูกตื่นเต้นมากพพี่ส่งไปบอกนูว่า ตีสองตอนวันนั้นว่าเออให้มาที่บ้านวันที่สิบสามใช่ไหมหนูลงไปเลยวันที่สามหนูตื่นแต่ตีสี่ตีสี่ผู้อาบน้ําเสร็จแต่งหน้าตีห้าหน้าบ้านมีล้ำถวายเหรอใช่แล้แก้บนเนาะมีเหรอมีนะชอบว่ะคือแล้วเนี่ยครับของน้องของต้ากับน้องเบียร์คือวันนี้คือใช้เหมือนกันบ้านใช้อะใช่ใช้ทุกวันเลยนะที่ต้ารักเบียร์ปะสุดๆ ไม่เคยเข้ามาทำอย่างนี้ด้วยแต่ว่าอยากเข้ามาช่วยเพราะน<อ>้องตื่นเต้นนี่รู้ว่าน้องตื่นเต้นมากตื่นเต้นอย,อยู่ไหนเนี่ย <c oughs> มาดิทุกคนรีบกดนะคะคุชชั่นหนึ่งแถมกันแดดหนึ่งนะคุณแม่นะคุชชั่นหนึ่งแถมกันแดดหนึ่งทุกคนได้ไปเรบอกเลยว่าลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเพราะว่านี่ราคาพิเศษมากนะคะใครที่แบบว่า อาแตกไปทํางานการแจ้งทางานตากแดดแล้วแบบว่าอยากจะหากันแดดที่กันรังสี UV ได้นะคะแนะนําเลย1หลด30กรัมแล้วก็คุชชั่นทากันแดดปุ๊บคุชชั่นตามอยู่ได้ทั้งวันไม่เป็นคาบระหว่างวันแน่นอนนะคะไม่หยุดไม่เป็นคาบระหว่างวันแน่นอนอ่าได้239บาทรีบกดรีบยืนจัดออเดอร์เลยค่ะช่วยขายในชิปคุชชั่นคูเบียนะเมื่อวานได้มีโอกาสลองแล้ว ดีมีคุณภาพถ้า,าท,ทุกคนซื้อไปทุกคนจะต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนอันนี้คืออมาไปยิบูมลุกขึ้นไปไปมึงเป็นคนนอกบูมขอสี่คนในเฟซแป๊บเดียวขอร้องมึงอยู่ตรงนี้ก่อนกูอยากได้มีคุณวายสมัาร์ทเข้ามาเห็นกูบ้านข้างหลังบ้านนี่เมื่อกี้มา่ามโปต้าว่ารักเบียร์ปต้ารักเบียร์ไหมยูรักเขาไหม ที่ตูดทุกคนอะไรมารักที่ตูดวะรักที่ตูดว้าวแคบค่ะทุกคนแคบค่ะอ่ะจ้าหัวเจ้าหัวกวนัวนัวนไปันึ่งดอกจ้าอกูจะบ้าไปอ่ะทุกคนใครอยากได้โปกันแดรผสงคุูชั่นก็นยไม่ใช่หัวเหรอ พี่เจนหนูคิดไปแล้วว่าวันนี้คือหนูพยายามจะมาขายแต่หนูคิดว่าคนเนี่ยคือต้องพิมพ์หรือต้องกำลังไม่กดแน่นอนแต่ว่าคือกดคนละหนึ่องออ์ได้นะคะทุกคนค่ะวันนี้คือมีของแค่ห้าพันชิ้นห้าพันชิ้นเท่านั้นใครจะกดนะคะคูชั่นแถมกันแดดคูชั่นคูชั่นแถมกันแดดนะคะหนึ่งหลอดกันแดดเดียสามสิบกรัมใครที่แบบว่าใช้กันแดดตัวไหนหน้าเป็นคราบนะคะเบนแนะนําอยากให้ลองจริงนะหนึ่งหลอดใช้ได้นานมากนะคะหนึ่งหลอดใช้ได้นานจริงๆแล้ววันนี้ซื้อคูชั่นแถมกันแดด ราคา299บาทถ้าใครได้ต่ำกว่านี้ทุกคนรีบยืนยันออเดอร์ได้เลยถ้าใครได้ต่ำกว่านี้นะคะรีบยืนยันออเดอร์ได้เลยก็คือได้ไปสองชิ้นอะคุ้มแน่นอนลูกค้าขอดูเนื้อกันแดดหน่อยกันแดดเนี่ยตัวนี้เป็นกันแดดท <2 99 S 1> ี่สองเก้าเก้าอะน้องลดให้แล้วนะคะใช่ลดจากสามร้อยห้าสิบเก้าบาทคือลดมาเยอะนะเยอะค่ะเยอะเยอะแล้วสองอย่างหกร้อยเก้าสิบครับใช่โอ้อันนี้เนื้อกันแดดจะไม่ได้ผสมรองพื้นนะคะจะเป็นแบบนี้อะให้ดูก่อนเลยว่าพอาทาไปเนี่ยคือ มันจะเป็นงานกันแดดที่ได้ท <แ eil S 2> ั้งคุชชั่นและกันแดดหรอถูกต้องค่ะได้ไป2อยา่างคือซื้อ1แถมหนึ่งนะคะลูกค้านะซื้อ1แถม1เห็นไหมคะพอทาไปแล้วงานกันแดดคือ,อ <ๆ S 2> สว่างขึ้นทันทีเลยท <ๆ S 1> าไปแล้วกันแดดคือสว่างขึ้นทันทีดังนั้นวันนี้ใครที่อยากจะได้นะคะกันอาคุชชั่นแถมกันแดดนะคูชั่นแถมกันแดดวันนี้คือ2อย่างนี้ในคราคา299บาทตก150บาทถ้าวันถ้าลูกค้าลงไปซื้อที่ไลฟ์เบีย์ลูกค้าก็จะซื้อคูชั่นได้นาคะ่าโปร้เบียจให้เฉาะในัิน ดังนั้นใครที่ใช่อนากดให้น้องหน่อยสพอร์ตหน่อยถือว่ารับขวัญหลานเพราะว่าน้องกําลังท้องอยู่ขอบคุณครับขอบคุณาคใครจะกดนะคะให้ดูเลยว่าเนื้อกันแดดคือเกี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคาบระหว่างวันด้วยซึมเร็วไม่เหนียวเนินอนะนะลูกค้านะหนึ่งหลอด30ิกรัมนะคะใช้ได้นานมากใช้ได้นานมากอะเหลือห้านาทีไปกันที่ครีมรักแร้จ้าครีมรักแร้ทีนี้เดี๋ยวขออ่ะเดี๋ยวขอสําหรับคนที่แบบว่า ลักท้องใช้ได้จริงๆตัวนี้คนท้องยังไม่แนะนำเพราะว่ามีสารสกัดของตัวทาร์สมิกแอซิดเบียก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าอ่าเบียจะปล่อยให้รักแร้ตัวเองดำปล่อยให้ตูดดำเขาไม่ใช่คือน้องตั้งใจทำเพื่อใช้หลังหลังลอดคือจะปล่อยให้แบบว่าก็จะรอดูว่าถ้าแบบว่าคือเขาจะบอกว่าคนท้องเนี่ยคอดำเร็วรักแร้ดำขาหนีบดำเบียก็เลยโอเคงั้นหลังลอดเนี่ยจะมาลองใช้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เบียร์เทสกับพนักงานที่อยู่ที่ออฟฟิศเบียร์คือเทสกับคนอ้วนหนักๆประมาณ140กิโลที่แบบมีปัญหาเรื่องคอดำคอดำนะคะขาหนีบดำนะแล้วก็คือเขาก็ไปใช้ทุกคนเขาไปใช้ตอนนี้คือคอเขาเขาคือดีขึ้นมากูกคะเหมดแล้วครับคนที่แบบตีกอล์ฟคอสมมติถ้าสำหรับคนที่ตีกอล์ฟอะครับมือด้านซ้ายจะดำถูกไหมคราวนี้ตาก็ใช้พอใช้ปุ๊บประมาณแบบ ไม่เกินเจ็ดวันสิบวันเห็นผลเลยมันจะขาวขึ้นมาเสมอกันได้เลยครับถูกต้องอเดี๋ยวขอแค่สิบวันเดี๋ยวขอแค่สิบวันลูกค้าลองเอาไปใช้ดูแต่ว่าคนท้องไม่อยาจจะยังไม่แนะนําให้ใช้นะคะคนท้องยังไม่แนะนาแต่ถ้าใครที่แบบว่าหลังคลอดแล้วหน้าท้องแตกลายแตกลายแดงแตกลายดําหรือว่าขาหนีบดำตาตุ่มดำาใช้ได้หมดเลยดําตรงไหนแขนดําตรงไหนจุดดำดำตรงไหนคือใช้ได้หมดลูกค้าปกติต่งหน้าเองนี่แต่ในวันนี้ใช้ช่างแบบเฮ้ยพี่กิฟต์เห็นไหมพวกคข หนูไม่ได้ใช้ช่างอ๋อแต่งเองแต่งเองแต่งใจเเห็นไหมหนูบอกแล้วว่าหนูแต่งสามชั่วโมงจริงๆแต่ว่าพี่แต่งแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมหนูก็คิดว่าพี่เจนน่าจะแต่งหน้าทุกวันเพราะว่าปกติก็ไม่ได้ชุดนองชุดนองก็ไม่เห็นแบบซือเราต้องแบบแต่งตัวดีออกกล้องใช่ไหมเข้าใจอะทุกคนค่ะคีมรักแร้นะคีมรักแร้ขออีกไม่แน่ใจว่าเลยกี่ออเดอร์ทุกคนเบียร์อยากได้กี่ออเดอร์ล่ะเบียร์อยากได้สัก สี่พันออเดอร์ครีมรักแล่โอย้ยังไม่ถึงทุกคนครีมรักแลนะคะใครจะเอาหนึ่งกระปุกนะห้าสิบกรัมค่ะ หนึ่งกระปุก50กรมัมหลังคลอดน้าท้องแตกลายนะคะหรือว่าตะตุ่มดาตุ้ง่างคอดาทาได้หมดเลยหรือใครที่ตีก๊อปบ,บางคนที่ตีก๊อปเนี่ยใส่ทุกมือข้างเดียวอ,อย่างไีไ่ตายเราอยากคือเราอยากให้มันรีบขาวครับก็ใช้ทุกจุดนะถ,ถ้าไม่คิดว่ามันจะเปลืองนะใช่เงินมัน,ม,น,ม,น,ม,นมันไม่กี่บาทแล้วเราใช้ได้ถ้ถาแบบไม่คิดว่ามันจะเปลืองก็ทาได้ทุกจุดครับแต่ว่าอนหนึ่งนาทีแล้วแล้วแล้วหนึ่งนาทีแล้วทุกคนใครจะกดรีบกดเลยนะมีโปรเท่านี้แล้วนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปแล้วนะ ครีมลักแล้นะคะ1กระปุก5้าสิกรัมลูกค้า1กระปุก50ิกรัมนะคะใครจะเอาวันนี้รีบกดไปได้เลยนะคะใครจะเอาวันนี้รีบกดไปได้เลยเออพี่บูมเออไม่ใช่ไงก็เห็นขายกันอยู่ก็เห็นช่วยกันขายกันอยู่ช่วยกันทำมาหากินอยู่นะคะ อันหนึ่งหนึ่งกระปุก50กรัมนะคะวันนี้คือให้ราคาพิเศษเลยนะให้ราคาพิเศษไปก็คือ19 9ปกติเดียขายเนี่ย259บาทเดียขาย259าบกาทจ้ะก็ต้องบอกก่อนนะว่าพี่จริงๆอากทำจริงๆนะครับสินค้าทุกสินค้าออกมานะดีหมดเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนออกมานะคะจนมีเป็นกันแดดนะคะก็เป็นตัวฟูชั่นตัวนี้ใช้ดีมากๆค่ะเพราะบูมใช้ทุกวันนะคะเชื่อบูมนะแม่เชื่อบูมใช้ทุกวันจริงค่ะบูมใช้ทุกวันจริงๆเลยนะคะ รอชานารีบเลยนะคดกาได้เลยนะคะรีบกดก้าตอนนี้ได้เลยนะคะเพราะตอนนี้เหลืออีก10วินาทีสุดท้าย10วินาทีสุดท้าย10ค่ะ9ค่ะ8ค่ะ7ค่ะ6ค่ะ5ค่ะ4ค่ะ3ค่ะ2ค่ะ1ค่ะหมดเวลาเชื่อบูมเชื่อบูมอย่าไม่ไ้บอกแล้วเชื่อไว้โอ๊ยให้อีกสัก้อยบ้านได้ไหมอย่าง80ล้านไปกับเบียร์แล้วแล้ว รอบที่แล้วที่เอาน้ำซ้อนมาขายคือติดเทนนาร์มหนึ่งเลยนะเแล้วต้องขอบคุณมจริงๆค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆคือแล้วตอนนี้ก็รู้ว่าอาจจะไปต่อที่แบบหรือว่ายังได้อีกรอบไหมน้ำซ้อนวันนี้เราไม่ใช่มาลัดลอยหรอกค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราจัดให้น้ำเยือซ้อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้์ข้าจะเป็นปลุกเสี่ยวกันแล้วหรอคะเอามาเลยรอบหลังใช่ไม่ไปุกเสี่ยวอะไรแต่ว่าเราแฮปปี้กันวันนี้เท่าไหร่อ่ะวันนี้เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่13ค่ะพี่เจนเอาคิวเอาคิวหลังๆได้14อ่ะวันนี้วันที่1ิอันนั้นว่ากินนั้นเออได้เอยน่ารักจังเลยพี่นั่งนานแล้วขออ่ะตอนนี้เบียร์ได้2,500บาทกดให้เบียร์อีกจังห้าร้อบาทได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอถือรักแรงก็ได้ค่ะขออีก500บาทก็พอ ทีมลักเล้ลักเล้ดำคือตัวนี้ดับกลิ่นเตากลิ่นตัๆๆตวได้ด้วยดูง่ายเฉยอยากเห็นมานานละตื่นเต้นจริงอยากเจอเจอคือให้พยายามเจอตื่เนเต้นจริงวันนี้ไม่เป็นที่ตื่นเต้นมากเป็นวันที่รู้สึกว่าตื่นประหมา่าเหมือนกันนะแบบไม่รู้ว่าจะพูดอะไรพอมานั่งหน้ากล้องปุ๊บรู้สึกแบบแล้วมานั่งข้างคือแบบ สิ่งที่พูดมาคือจำมาจำอะไรมาบ้างวะลืมหมดแล้วว่าจะขายจะทําอะไรจะยังไงบ้างวะคือมีอะไรต้องขายบ้างวะคือสูตรอะไรลืมแล้วว่าสัาปะรอะไรอะไรแตไมันต้องมาเธอคือตื่นเต้นคือแบบว่าอันน้เจอมันทแรกทำไมหมนเป็นตำรวจอะยึดเออเออที่ง่แล้วจะบอกว่าไนี่กูขอตัมพาณ์่ปะเออเมึงเจอกันครั้งแรก่าตัวเป็นเป็นอะตัวเป็นเป็นนี่คือครั้งแรกแต่ว่าเหมือนเหมือนถ้าเคยเจอผ่านแบบว่าผ่านผ่านเนี่ยคือ น่าจะมีแบบก็ตอนนั้นที่พี่อยู่บนอันผาดแล้วหนูอ่ะอุ้ยแล้วทําไมหนูจําได้อ่ะอุ้ยชิคกี้พมีอะไรอ่ะต่อเอ้ยขายแล้วอ่ะขียนทาลักเละทาจุดดำดักดำพาได้ขายต่อไปขายต่อคุณจะขึ้นสามแสนแล้วสามแสนแล้วขายต่อขายต่ออ่ะดูอะไรนะขายต่อขายตียทารักเละทุกคนขา